ส่งงานครับ Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ ล้อเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด คันนี้เข้ามาจูนเก็บครับ เคยจัดรีแมปไปแล้วนะ ทำกันไปเป็นปีแล้วนะครับ ก็น้องเจ้าของไปตั้งวาล์วมานะครับ ตั้งวาล์วเป็นหัวเทียนมา ตั้งวาล์วก็ต้องจูนใหม่นะ อันนี้ก็จูนเก็บฟรีไม่คิดเงินนะครับ จูนก็เรา P-Tuned นะฮะ หลังจูนแล้วทำอะไรเพิ่มนะครับ ตั้งวาล์วล้างลิ้นนะครับ เปลี่ยนกรองอากาศซิ่ง เปลี่ยนท่อไอเสีย เปลี่ยนลิ้นไล่ข้าง นู่นนี่นั่นนะครับ จูนฟรีไม่คิดเงินนะ ยกเว้นแต่สับเกียร์กับอัพเทอร์โบนะครับ ก็คันนี้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ครับนะฮะ ก็จูนกันเป็นปีแล้วนะ ก็นี่ครับ จูนเสร็จแล้ว เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้วนะฮะ จูนโดยใช้ เอ เอฟ Wideband ครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวนี้นะนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะครับ ไม่มีนี่ถือว่าเป็นมโนจูนเลยนะครับ ตัวนี้จะบอกทุกอย่างเลยนะครับ อืดไป กินน้ำมันไป วิ่งดีไหม วิ่งไม่ดีนะครับ ตัวนี้บอกหมดทุกอย่างนะฮะ ก็จูนถนนจริงครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ จูนเสร็จก็ส่งงานกับลูกค้านะ ให้ลูกค้ามามาลองขับด้วยกันนะครับ วันนี้ลูกค้าวิ่งมาหาที่บ้านครับ ที่หน้าบ้านที่ของลำลูกกาคลองเจ็ด เพราะว่าลูกค้าก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะฮะ ก็สะดวกที่นี่เข้ามาได้เลยนะครับ นัดคิวไว้แล้วนะฮะ ลืมด้วยครับ <laughs> โอเคก็ <coughs> เดี๋ยวมาดูเรื่องอัตราเร่งกันนะสำหรับคันนี้ก็ สิ่งที่แปลกไปของ สองจุดศูนย์ นะครับ สังเกตดีๆก็รอบไม่เหมือนเดิมนะฮะ คันนี้ทำไปเป็นปีแล้วนะครับ นิ่งกริบนะครับ ใส่เกียร์ รอบไม่ตกนะครับ นี่ครับพวงมาลัยนิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ จี แปด สองจุดศูนย์ น้ำมัน อี ยี่สิบ ท่อเดิมกรองอากาศเดิมนะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะ อ่ะ มาดูอัตราเร่งกันไป จอดออกธรรมดาเลยนะครับ เป็นไงดูล้อฟ้าซะก่อน รอยต่อเกียร์นุ่มด้วย นะฮะไม่มีห้อยความเร็วเดินต่อเนื่องนะ เป็นไงร้อยยี่สิบกว่า โอเค <laughs> ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ อ่าไม่ว่าจะเดิมไม่ว่าจะล้อขนาดเท่าไหนนะครับแต่ถ้าร้อยยี่สิบก็คงอื่นกว่านี้ หมายถึงว่า ความเร็วนะครับ อ่า สำหรับ ลูกค้าที่ใช้ Gen แปด นะลองดูครับว่าแตกต่างยังไงอัตราเร่งต่างกันยังไงนะครับ จูนกับเราพีจูนจูนต่อคันใช้เวลาระยะเวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะฮะ ของเราจูนสดจูนถนนจริงนะครับไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ มาแค่คอมพิวเตอร์นะฮะ เรามีทั้งคอมพิวเตอร์ มีทั้งตัวเสียบท่อนะครับตัวจับ เอ เอฟ นะครับ จูนสดจูนจริงแน่นอนครับไม่มั่วแน่นอนนะ อ่ะ พี่จูนอยู่ไหนอยู่เสรีไทยซอยเจ็ดสิบสามฮะอยู่หน้าปากซอย นะครับรั้วสีน้ำเงินอีกที่หนึ่งก็คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ อีกที่หนึ่งก็คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับอันนี้จะรับทำที่หน้าบ้านนะ อ่ารับเฉพาะงานจูนเท่านั้นครับ ที่คลองเจ็ดนะ งาน service งานอะไรทั่วไปก็รบกวนเป็นที่ เสรีไทยเจ็ดสามนะฮะงานตั้งวาล์วก็รับปกตินะครับ ที่เสรีไทยนะ ตอนนี้ก็พีจูนรับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับไม่ว่าจะ งานใหม่หรืองานแก้ก็ สามพันห้าร้อย บาทไม่บวกเพิ่มนะครับ อ่าแก้งาน remap จากที่อื่นนะไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมานะครับผมจัดให้ได้หมดนะครับสำหรับ Honda ส่วน Toyota ก็ตอนนี้รับจูนครับรับจูนมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้หาลูกค้านะครับสำหรับ Toyota นะ ก็ รับเฉพาะเบนซินเท่านั้น ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นพวก Vios Gen สอง Gen สาม นะครับยาริสเครื่อง พันห้าร้อย เครื่อง พันสองร้อย ตัว เอ ที ไม่ได้รับนะครับ Vios ตัว Gen สี่ ก็ไม่ได้รับนะฮะ อ่าแล้วก็ Altis ศูนย์แปดถึงสิบหกนะครับ Camry ศูนย์แปดถึงสิบหกเหมือนกันนะครับ เอ ซี วี สี่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง รับหมดนะฮะ อ่า ก็สำหรับสาย Toyota นะ ก็ค้นหาเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google Map นะครับ แค่ค้นหาว่า P จูน Remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ